สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับคุณแม่มืออาชีพอีกแล้วนะคะ วันนี้จะมา แนะนำวิธีการ นวด ลูก ตั้งแต่ คอแล้วก็แก้มตรงกรามนะคะ แล้วก็ศีรษะ ทำไมถึงต้องมานวดแบบนี้ก็เพราะว่า คุณพ่อคุณแม่บางคนอาจจะเจอปัญหาว่าลูกมีพัฒนาการบางอย่างช้าผิดปกติ เช่น พูดช้า แล้วก็ คิดช้า บางคนก็ ความรู้สึกช้า อันเนี้ยเป็นอะไรที่พ่อแม่กังวลใจ เพราะนี้ อาจจะหาวิธี คลายความเครียดของลูกให้คุณพ่อคุณแม่ได้ดูแลลูกเองในยุคโควิดที่ไปหาคุณหมอก็ไม่ได้ ไปสปาก็ไม่ได้ เราทำเองที่บ้านได้ค่ะ ทีนี้ ก็มาเริ่มกันเลยนะคะ ก่อนอื่น เราก็จับตรงศีรษะลูกเบาๆให้อยู่ในลักษณะตรงก่อน ค่อยๆเอามือจับสำรวจไปว่ากรามเขาผิดปกติหรือเปล่า ลองเช็คที่กราม เพราะว่ากรามของคนเราอ่ะ จะมีขนาดใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้น ที่เขาเรียกว่ากรามบานนะคะ จะมีขนาดใหญ่ขึ้น เพราะว่าจากการบดเคี้ยวแล้วก็จากกระดูกที่ขยาย เพราะฉะนั้นถ้าเราทำการนวดไม่ว่าเด็กหรือผู้ใหญ่นะคะ ก็จะทำให้คงสภาพหน้าเรียวอยู่ ได้นานๆ โดยที่ไม่ต้องไปเสียตังค์ เคาะหน้าหรือว่าทุบหน้าใหม่นะคะ ทีนี้เริ่มกันเลยค่ะ อุปกรณ์ในการนวดก็มี ถ้าเป็นของเด็กเนี่ยเราก็จะใช้ น้ำมันหอมระเหยแท้ดอทเทล่า อันนี้ผสม ผสมน้ำมันตัวพาอยู่ในนี้แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นใช้ได้เลย อันนี้เป็นน้ำมันลาเวนเดอร์นะคะ ก็มาแตะ ตามจุด แล้วก็ เริ่มเริ่ม ให้มีน้ำมันอยู่ที่ใบหน้าลูกก่อน ขออนุญาตยืนนะคะ แล้วก็ มาแตะตามจุดต่างๆ น้ำมันชนิดที่จะมีราคาค่อนข้างสูง เพราะฉะนั้น คุณพ่อคุณแม่ก็สามารถหาซื้อน้ำมันอื่นๆตามความพอใจได้ที่ปลอดภัยนะคะ ให้ลูกได้เลย เราจะเริ่มต้นมาจากการนวดที่กราม แล้วก็คลึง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  ให้ลูกรู้สึกได้ผ่อนคลาย ให้เซลล์ประสาทสัมผัสทั้งหมดได้รับรู้ว่าได้มีความรู้สึกได้ออกกำลังกายนะคะ ค่ะ ลักษณะนี้ค่ะ และยิ่งเด็กที่จะเริ่มโต ก็จะมีอาการของการเป็นสิวอุดตัน จากต่อมไขมันใต้ชั้นผิวหนัง ถ้าเราทำการนวดตั้งแต่ก่อนที่เขาจะเป็นสิวอะค่ะ จะทำให้รูขุมขนเขาระบายได้ดีขึ้นไม่เกิดการอุดตัน แต่ต้องทำอย่างระมัดระวังนะคะ แล้วก็ ต้อง ค่อยๆเบาๆ แล้วก็สังเกตนิดนึงว่าตรงไหนเป็นจุดที่บอบบางของลูกของคุณพ่อคุณแม่แต่ละคนก็ต้องทราบว่าลูกตัวเองมีจุดไหนที่ ต้องการทนุถนอมเป็นพิเศษ นะคะ แล้วก็จะมาถึงที่หูนะคะ หูเนี่ยตรงนี้เป็นเส้นประสาท รวม เบาๆ แต่ก็ข้ามไม่ได้นะคะ เพราะว่า จะทำให้กระตุ้นสมองให้เขา สมองปลอดโปร่งได้ดียิ่งขึ้น แล้วก็ย้ายมาอีกข้างนึงค่ะ อันนี้จะทำค่อนข้างเร็วนิดนึง เพราะว่าจะได้ไม่เสียเวลานะคะ